เด้อพี่น้องครับกินข้าวกินน้ำนำกันเด้อครับ เด้อนี่ครับ ผมมื้อนี้มีเมนูย่างตับได้ครับพี่น้องครับ นี่ย่างตับแห้งๆครับ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆครับพี่น้องครับแนวกินบ้านเฮาอยู่ไสก็เฮ็ดกินได้ครับ ผมอืมนี่ครับซอยมาแล้วครับพี่น้องครับ กินกับแจ่วครับ ผมน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆฝีมือสาวนุ่ยเนาะอ่าครับผม
ข้าวนำกันเด้อเป็นครับ
กินข้าวนำกันเด้อเพิ่นว่าครับ นะครับเนาะกินข้าวนำกันเนาะครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ข้าวเช้าเฮาแม่นบ่นี่ <laughs> กินข้าวเช้าครับพี่น้องครับ มีกับก็มีหน่อยเดียวนี่แหละครับ กิน
ตอนนั้น
ก็คิดอยากครับพี่น้องครับ <laughs> คิดอยากเนาะแนวกินบ้านเฮาครับพี่น้องย่างตับแห้งๆที่แรกว่าสิพากันตำหมักถั่วหมักแตงไปก็มันสวยแล้วพี่น้องครับ ครับย่างน้ำกินน้ำครับพี่น้องครับย่างน้ำกินน้ำเนาะอืมสาวนุ่ยเพิ่นก็ใส่แล้ว
เอายาวให้แม่
อ่า อันนี้ย่างไว้ให้แม่จักตอนสองตอนเนาะครับเนาะว่าเพิ่นสิกินตับบ่เฮาก็มากินข้าวนำกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ ผมสาวนุ่ยเพิ่นก็กิน อ่าแซ่บๆนำกันครับพี่น้องอืมข้าวมันคือเหนียวแต่อ้วนอ่าเด้อพี่น้องเด้อลองจ้ำลองชิมเบิ่งนำกันครับ นี่จ้ำแจ่วครับพี่น้องอืมอืมอืมแจ่วแซ่บอีหลีอืมอืมแจ่วนี่ก็แซ่บด้วย
เออเหนียวมันเนี่ย
อืม
มันพากินมันมากินมาทุกคนเลย
กินนำพี่น้องเบิ่งดูแหละเอาหน่อยอืมอืมจ้ำข้าวเหนียวเพิ่นว่ามื้อนี้ก็ได้มากินข้าวกินน้ำนำกันพี่น้องครับ ตอนเช้าก็ประมาณสิบโมงนี่แหละเตรียมสิ่งเตรียมของแล้วนะครับเนาะลูกค้าเข้า
อืม
อืม
เหนียว
โดนแล้วเนาะพี่น้องบ่ได้กินข้าวกินน้ำเนาะบ้านอืมหมูตับครับพี่น้องครับ เตรียมไว้ก็ได้ย่างแห้งๆพี่น้องครับมันจั่งแซ่บอืมโอ้ยไฟแตกเต็มๆๆอ่ะพริกจักหน่อยครับพี่น้องครับ อืมอืมก็จะแซ่บเลยว่ะสนุนเพิ่นอยากตับในเดือนก็แปดสิบบาทนะหลายเติบนะหลายเติบอยู่เนาะบ่ได้น้อยดอก
อืม
ของมันแพงนะพี่น้องเนาะ มานะครับเนาะกินข้าวกินน้ำกันพี่น้องครับ ปิ้งตับ ปิ้งตับให้มันแห้งๆจังหน่อยเนาะ มันสิแซ่บปึ๊บเอา น้ำ อย่างน้ำครับผมนั่งไปนั่ง แต่ว่าข้าวก็จะ เหนียวแน่จังหน่อย แซ่บบริกินกับมัน มาครับพี่น้องครับ เข้ากัน เอาลงบ่ มันมีแนวนั่งพี่น้องครับ เป็นยังไง
ตั้งร้านไหน
มัน แบบนี้แล้วมันจังไดธรรมชาติ ครับเนี่ย ดูเนาะบริการเนาะ ข้าวเหนียวฮ้อนๆซื้อมาแต่เช้าก็ได้บ่ฮ้อน แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นเหนือฝนตกครับขึ้น อืมพี่น้อง แซ่บๆมันแซ่บ ไหนรู้หมดแล้ว
ข้าวเหนียวบางๆ
อืม อันข้าวเหนียวบ้านเฮาเฮงสิแซ่บกว่านี้ครับพี่น้องอันนี้มันข้าวเหนียวเขาซื่น มันซื่น ใส่ถุงยางไว้ ใส่กินก็ทำมาตัวแซ่บนะ
อืม
คือแก้วพี่น้อง มันจะยังเนี่ย
เจียวหมูโป้
ดูซอสปลาร้าไม่จะกินได้อยู่เลย ไม่ใช่แก้วเนี่ยปิ้งตับปิ้ง จำไม่สวยปิ้ง
ข้าวเหนียวกระปั้นบ่ได้
พี่น้องกับเบิ้งมันนี่ก็สิแปลกหูแปลกตาช่วงผม <laughs> เมียตัดให้มันขึ้นมันห้อนแห้งพี่น้องเลย บ่ไหวครับ เออตัดทำ กินข้าวบ่เป็นไง แบบนั้น บนแล้วบ่ได้กินเลย
ต้องต้มน้ำให้
เลยในตอนนี้ครับ ฮ้อนแล้วพี่น้องเนี่ย เอาเบิ่งครับตอนนี้ อ่าอืมอืม ตับเนี่ยมันคล้ายๆคืออึ่งไข่เลยพี่น้อง คล้ายๆคืออึ่งนะ เอาอีหลี อืม เบิ่งที่น่ะ พวกเขาเจ้าย่างมันคล้ายกับ รสชาติมันคล้ายไข่อึ่ง
อืม
อืม
ยิ่งเป็น
อืม
ยิ่งเป็น
นี่ก็
ยิ่งเป็น
อืม ดีกว่าอืม ทุกคนอ่ะ คุยแก้วบ่เคยคุยกินแก้วบ่เป็นแล้วคุยแก้ว
นี่เป็น
อืม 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 เนี่ยคือไข่อึ่งพี่น้องรสชาติ ผมก็คืออึ่ง แต่บ่ค่อยมักอึ่งมันแพง อึ่งโลละหกเจ็ดร้อย โล อืม อืม นี่เบิดบ่พี่น้อง มันกินข้าวเหนียวเฮามันอุ่นไว้เนาะข้าวเหนียว สมชื่อข้าวเหนียวเลยนะ แนะนำเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องกินปิ้งตับแนะนำเอาน้ำมากินน้ำเด้อ มันแข็ง เพราะว่าปิ้งตับมันแข็งมันมันแข็งนะเนื้อมันแข็ง มันเฮ็ดให้เราแข็งได้ แข็งเข่าแข็งน้ำผม โอ้หนาวนั่งฟิงไฟผมอะ นั่งข้างๆ
มันอะไรมันอัน แคปตอรี่
อืม อืม
แคปตอรี่มันดึงเรื่องออกมาเขาเบิดตั้งไอ้ผักเลย
อืม มันกินแข็งๆเนาะ กินแบบเดี๋ยวผมถูกไปเอาน้ำ
อืม อืม ครับ เอาเบิดแจ่วเขาก็เบิด อืม มันตกหล่นแล้ว
โอเคนะครับพี่น้องเนาะกินเก่ากินน้ำก็อิ่มเลย ไอ้ปิ้งให้แม่เนาะปิ้งแห้งๆตั้งสีแซ่บครับพี่น้องครับ โอเคครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆด้วยครับ ที่เข้ามาติดตามอิ่มแห้งพี่น้องเลย